สวัสดีครับผมท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมตอนนี้นะครับอยู่กับผมนะครับมอสนะครับผมในช่อง Dragonic Indie นะครับผมวันนี้นะครับเราก็จะมาเล่นเกมPoke Saga ตามเคยนะครับผมไม่ใช่ตามเคยดิ ผมมันจะมารีวิวเกมนี้นะครับผม เพราะว่าผมมีข้อสงสัยเกี่ยวกับเกมนี้นะครับผม2ข้อด้วยกันนะครับผม อย่างเช่นข้อแรกนะครับผม ทำไมมันมีเวอร์ชั่นที่อยู่ใน Play Store นะครับผมแต่ว่าชื่อมันไม่เหมือนกัน แล้วรูปโปรไฟล์ก็ไม่เหมือนกันนะครับผมแต่โหลดเข้ามามันก็จะเหมือนกัน แต่ Poke Saga นะผม บางสิ่งนะครับก็มันแตกต่างกันมากนะครับผมอย่างเช่นSubscribe นะครับผมอย่างเช่นซับไตเติลภายในเกมนะครับผมบางอย่างก็ทำให้เราไม่ค่อยเข้าใจนะครับผมแต่เราจะไม่มาพูดถึงประเด็นนั้นนะครับผม เราจะมารีวิวเกมนะครับผม เกมนี้นะผมจะเป็นเกม ที่เราต้องทำ quest แล้วก็อัพเลเวลนะครับผมไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะ เก่งขึ้นนะครับผม ก็จะมีโปเกมอนให้เราได้เลือกสรรภายในเกมเยอะแยะมากมายนะครับผม นี่นะครับผมเป็นโปเกมอนมากหน้าหลายตาที่บางคนอาจจะเกิดไม่ทันและอยู่ในภาคต่างๆที่ผมก็ไม่ค่อยจะรู้จักนะครับผม ส่วนบางตัวก็มาจากภาคที่ทุกคนคุ้นเคยนะผมอย่างของผม ผมจะมาจากภาค XY และ BW นะผม ซึ่งผมจำไม่ได้ทั้งหมดหรอกนะฮะเพราะว่าโปเกมอนนั้น มีเยอะมากนะฮะ ก็มารีวิวภายในตัวเกมนะครับผมโปเกมอนหนึ่งตัวนะครับผม ผมยกตัวอย่าง Beedrill แล้วกันนะครับผมเป็นโปเกมอนที่ผมคิดว่าเก่งมากนะในจังหวะในช่วงเวลานี้นะครับผม ยิ่งจะเป็นร่างเมกานะครับผมยิ่งจะโหดนะครับ ตอนนี้นะผม Beedrill นะครับผมมี นิสัยใจเย็นนะครับผม เรื่องนิสัยนี่ก็มีส่วนสำคัญนะครับผมและการอัพ skill ก็ของผมน่าจะตันหมดแล้วนะฮะ โอเคพลังต่อสู้ตอนนี้ก็ 46,000 นะผมสำหรับผู้เริ่ม ใหม่เริ่มต้นนะครับผม ถือว่าเป็นพลังที่ค่อนข้างจะโหดแล้วนะฮะ สามารถเก็บทุกด่านได้นะครับผม ได้เกือบทุกด่านนะครับผมจะโชว์การเคลียร์ ด่านสักด่านแล้วกันนะฮะเอาด่านไหนดี เราก็ต้องจัดการ พืชตามทางชนะทางแพ้ทางนะครับผม อย่างเช่นถ้าหากฝั่งเขามีน้ำเราก็จะเอาพืชไปนะครับผมเพราะว่าพืชมันชนะทางน้ำนะครับ โอเคก็มาดูกันเลยนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับผมก็เลือก skill โจมตีนะครับผม skill นะครับแม้แต่ skill ก็จะมีธาตุของมันเองนะครับผมอย่างเช่นบีดิวนะครับผม skill ซ้ายสุดจะเป็นดิน skill ขวาเกือบสุดนะครับจะเป็นแมลงนะครับผม ซึ่งแมลงจะตีแรงมากนะฮะ บีดิวตีแรงอยู่แล้วนะครับผมและยิ่งมันฆ่าได้มันก็จะได้ตีอีกนะครับผมถือว่าโกงนะฮะ แต่เมื่อกี้เหมือนเราจะฆ่าไม่ได้นะครับก็เลยไม่ได้4ดาวนะผม ถ้าเราเล่นได้4ดาวนะครับมันจะดีมากเลยนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมขอลองอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะฮะ รู้สึกว่าต้องเอาตัวมาต้านธาตุน้ำนะครับผมเพราะว่า ผมคิดว่าธาตุน้ำผมมันยังไม่เก่งพอนะครับเดี๋ยว ถ้าเราจัดการตัวนี้ได้ก่อนมันก็น่าจะดีนะ ไม่ได้นะฮะ มันมีบั๊กหนึ่งในเกมนะครับผมคือเวลาเรากดออกมานะครับมันจะไม่ลบพลังกายของเรานะครับเดี๋ยวกด ผมขอเอาธาตุน้ำมาต้านก่อนแล้วกันนะฮะเพื่อที่จะได้ไม่ตายนะผมเวลาเราตายเราก็จะเสียเกียรตินะครับผม ธาตุน้ำมาแล้วกันครับ เวลาเราตายเราก็จะเสียเกียรตินะครับผมเกียรตินี้นะครับก็คือ มันเป็นสิ่งที่จะทำให้เราได้4ดาวนะครับผม ซึ่งตอนนี้เดี๋ยวผมเคลียร์ไปให้ได้ส่วนหนึ่งก่อนแล้วกันนะครับ โอเคเราใช้พิษกับมันก็ได้นะครับผม ก็ชนะมาอย่างง่ายๆนะครับ บีดิวเป็นตัวที่เก่งมากนะครับผมเพราะว่า damage มันแรงมากนะผมแล้วก็ถ้าฆ่าได้ก็จะได้ใช้อีกนะครับผม ภายในเกมนะผมเมื่อเราเล่นไปสักพักนะครับมันอาจจะมีขึ้นมาว่า พบ บอสแล้วนะครับพบ กับพบถ้ำนะครับบอสนะครับผม ซึ่งผมไปศึกษาก่อนนะครับว่าตัวนี้มันเป็นธาตุอะไรนะฮะ มันเป็นโปเกมอนในตำนานของภาค XY นะครับ เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับมหากาพย์ มันหาไม่เจอครับอยู่ไหนเนี่ย อ๋อเป็นประเภทความมืดและบินนะครับผมแล้วก็ไปดูกันเลยนะครับว่าความมืดกับบิน บินจะแพ้ทางดินนะครับ และความมืดความมืดอยู่ไหน ความมืดจะ มันจะแพ้ทางแมลงโอ้โอเคเข้าล็อกนะครับ แล้วเราเอาดินไปนะผมเราไม่รู้ว่าสายฟ้ามันจะทำอะไรความมืดได้ไหมนะ ก็สายฟ้า ตีความมืดก็เป็น damage อะไรสักอย่างนะครับ สำหรับใครที่อยากเล่นนะครับผมก็โหลดใต้ล่างก็ได้นะครับผมแล้วก็ไปพิมพ์ใน Google ว่า Battle Land ก็ได้นะฮะ สำหรับโหมดบอสพวกนี้นะครับผมมันจะต่อสู้ให้เราแบบอัตโนมัตินะครับเราไม่สามารถควบคุม อะไรได้นะครับ โอเค สังเกตได้ว่านะครับผมจะสามารถชนะทางธาตุได้นะครับผม เพราะว่าธาตุบินนะครับผมมันแพ้ธาตุแมลงนะครับ โอเค ชนะมาอย่างง่ายดายนะครับผม ก็ง่ายจริงเลยนะสำหรับใคร มาเล่นด้วยกันเยอะๆนะครับผมสำหรับเกมนี้ เหมือนเป็นคลิปมาสอนมาแนะนำนะครับผมซึ่งผมก็ยังไม่ได้เล่นโหดอะไรมากมายหรอกครับผม ภายในเกมนะผมจะมีระบบกาชาที่เรียกว่าฟักไข่นะครับผม และถ้าเราเปิดตามที่เขากำหนดนะครับว่าเท่านั้นเท่านี้จะได้ตัวหายากนะครับผม เราก็จะได้ตัวหายากนั่นแหละครับก็จะมีมิวทู มีอะไรอ่ะมีเยอะแยะนะครับผมทอร์นาดัสนะครับผม ก็ค่อนข้างที่จะเจ๋งพอสมควรเลยนะฮะ ถ้าเรา login 1วันถ้าเรา login 7วันนะครับผมเราก็จะได้ ปิกาชูนะครับผม ปิกาชูแล้วก็มิวทูนะครับ มิวเฉยๆนะครับยังไม่ทู ผมไม่แน่ใจนะครับแต่เหมือนว่ามันจะไม่มีร่างทูที่สามารถอัปเกรดจากร่างนี้ได้นะฮะ Poke Saga นะครับผมเป็นเกมโปเกมอนผมไม่รู้ว่ามันเป็นเกมที่ติดลิขสิทธิ์หรือเปล่านะครับผมแต่ผมก็มั่นใจว่ามันคงไม่ติดลิขสิทธิ์นะครับเพราะว่า มัน แฟนเพจ Poke Saga ได้บอกไว้อยู่นะครับว่า เกม Battle Land เป็นเกมที่เป็นเหมือนกันนะครับเป็นเกมเดียวกันเลยนะฮะ และก็ยังมีใน Play Store ด้วยนะครับแต่เพจจริงๆอ่ะเพจมันไม่ได้ชื่อว่า Battle Land นะมันชื่อว่า Poke Saga เหมือนกันนั่นแหละนะฮะ แต่เพื่อความสบายใจของผมนะฮะผมว่าจะไปโหลด Poke Saga มานะครับผมเราจะลบ Battle Land ออกนะครับ โอเคสำหรับใครที่อยากโหลดก็ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับผมการรีวิวเกมก็จบเพียงเท่านี้นะครับผมก็ยังไม่รู้จักอะไรมากเพราะว่าไม่ได้โตมากับเกมที่เล่นแนวMMORPG สักทีนะครับผมโตมากับเกมอินดี้นะครับผมโอเคสำหรับวิดีโอนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับผมสวัสดีครับ